เริ่มต้นกันที่ความมักง่ายของรถขนส่งพัสดุซึ่งทำพัสดุตกกลางถนนทำให้รถกระบะที่ขับตามหลังมาพยายามหักหลบไปชนเข้ากับเสาไฟฟ้าเคราะห์ดีว่าเหตุการณ์นี้ไม่มีผู้เสียชีวิตค่ะ เสียงเบรกรถกระบะดังสนั่นแต่ว่าสุดท้ายไปหยุดที่เสาไฟฟ้าส่องสว่างกลางถนนถือว่าเป็นตัวช่วยหยุดรถกระบะที่ประสบอุบัติเหตุเนื่องจากว่าหักหลบกล่องพัสดุขนาดใหญ่ซึ่งตกลงมาจากรถขนส่งพัสดุเอกชนรายหนึ่งระหว่างที่กำลังวิ่งบนถนนในพื้นที่อำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยองทำให้คนขับรถกระบะคือนายสมโชคอายุ ยี่สิบเก้า ปีมีบาดแผลฉกรรจ์ที่บริเวณศีรษะส่วนนางสาวณัฐิกาอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีภรรยาที่นั่งมาด้วยขาขวาหักผิดรูปที่สำคัญระหว่างนั้นผู้บาดเจ็บทั้งคู่ต่างร้องเรียกขอให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยนำลูกชายอายุ เจ็ด เดือนซึ่งร้องไห้เสียขวัญดังสนั่นมาไว้ภายใต้อ้อมกอดแม่ขณะที่นำทั้งหมดส่งโรงพยาบาลนายเดี่ยวพลเมืองดีเล่าแบบนี้ค่ะเขาเห็นรถขนส่งพัสดุต้นเหตุจอดรถลงมาเก็บของเพียงครู่เดียวแล้วก็รีบขับรถหลบหนีไปโดยไม่ลงมาดูผู้บาดเจ็บแต่ยังดีว่าเขาใช้โทรศัพท์มือถือบันทึกภาพแผ่นป้ายทะเบียนรถขนส่งพัสดุคันดังกล่าวได้ทันจึงมอบหลักฐานนี้ให้กับตำรวจสภ.นิคมพัฒนาเพื่อติดตามตัวคนขับรถมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ